นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับเพื่อนๆแอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elasticshop นะครับตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยนะครับกับการใช้ซาลาเปาให้คุ้มนะเพราะว่าอันนี้มีคนมาถามหมีค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้คือเริ่มมาสดๆเลยนะตอนเช้าเลยคือยังไม่ทำอะไรเลยนะครับยังไม่แปรงสีฟันไม่อาบน้ำ <laughs> ไม่ใช่นะ อันดับแรกคือซาลาเปาเนี่ย ได้จากไหนบ้างใช่ป่ะของหมีใช่ไหมครับ คือหมีเนี่ยจะเติมแพ็คนี้เลยเพราะว่ามันจะได้ซาลาเปาก่อนเลย3อันถูกไหมครับ ทีนี้คือหมีจะทำอะไรหมีก็จะกดรีให้หมดเลยครับ เพราะว่าเกมนี้เราเร่งเลเวลไวได้ก็ดีครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเร่งเลเวลไวได้เนี่ยเราก็จะเปิดฟังก์ชันอื่นก่อนคนอื่นจะทำให้เราได้เปรียบการต่อสู้มากครับทำให้เราผ่านด่านง่ายด้วย ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าหูซาลาเปาหมีแม่ง <laughs> 1,112 แม่งจะใช้หมดหรือเปล่าวะใช้หมดนะใช้หมดแบบชิวๆเลยด้วยนี่ได้กวนอูมาอีกตัวละ4ดาวเอ๊ โม้หน่อยโม้หน่อย เปิดตะเกียได้เลยนะงงเหมือนกัน โดยที่ทำยังไงครับให้เราลุยด่านเนื้อเรื่องครับให้ไปไกลที่สุด อันนี้สมมติว่าหมีติดก่อนแล้วกันอ่ะสมมติเราลุยด่านเนื้อเรื่องแล้วมันติดแล้วมันไปต่อไม่ได้ทำไงใช่ไหมครับก็ให้เราอัพ ให้เราใช้ซาลาเปาอัพเนี่ยครับขั้นคุณภาพเห็นป่ะ แต่มันจะมีเทคนิคนิดนึงก็คือว่าให้เพื่อนๆดูก่อนว่าคุณภาพเพื่อนๆเนี่ยเลเวลอะไรเห็นไหมตอนนี้หมีจะ777แล้วก็มี6อันนึงถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดตัว6หมีเนี่ยขั้นคุณภาพหมี6เนี่ยแต่ว่าอันที่3อันที่4หมีเต็มอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราควรจะกวาดล้างอะไรครับกวาดล้างหนังสือดีกว่าเพราะว่าอะไรเดี๋ยวหมีพาไปนะครับเห็นว่ามันจะมีขึ้นว่ากวาดล้างแล้วก็ปกติอยู่แล้วที่เราจะได้3วันแต่ถ้าเกิดสมมติหมีกวาดล้างอันนี้ไปหมีจะได้แค่อัน1กับอัน2ถูกปะเพราะอัน3อัน4เนี่ยหมี40แล้วมันไม่คุ้มไงเพราะว่าเพื่อนๆควรจะโฟกัสตัวละคร แค่ทำแค่5ตัวให้คุณภาพเนี่ยเฉลี่ยเท่ากัน ถ้างี้หมีจะกวาดล้างหมีก็ต้องมากวาดล้างหนังสือนี้แทนครับเพราะว่าคนใช้อยู่ทั้งหมด4คนและอันที่3อันที่4เนี่ยไม่มีใครเลยถูกไหม ส่วนถ้าเกิดเป็นหนังสือใหม่เนี่ย มันยังไม่มีใครเรียนถึงไงถูกไหมก็ไม่ควรไปกวาดวันนั้นครับเพราะมันไม่ได้ใช้ถูกไหมถ้าเกิดเป็นอย่างนี้หมีก็จะกวาดล้างอันนี้ครับเพราะว่ามันได้ใช้4ตัวเลยถูกไหม เห็นไหมแต่ว่าหนังสือก็ยังไม่ครบนะครับแล้วอ่ะต่อไปหมีจะใช้ซาลาเปาแล้ว หมีก็จะมากวาดล้างไอ้ตรงนี้ก่อนเลยครับแต่จริงๆเพื่อนๆควรจะเอาซาลาเปาเนี่ยไปเล่นในนี่ก่อนครับไอ้เนื้อเรื่องรายวันอ่ะมันจะมีใช้ซาลาเปาค่อนข้างเยอะอยู่นะ เนี่ยมันจะมีใช้พลังกายใช้อะไรอย่างเงี้ยเห็นปะเพื่อนๆก็ดูอันไหนมันใช้พลังใช้ซาลาเปาเพื่อนๆก็ไปเล่นให้เคลียร์ก่อนครับเราค่อยมากดตรงนี้แต่คืออย่างที่พี่บอกเงื่อนไขก็คือว่าเพื่อนๆจะต้องติดด่านก่อนถูกไหม จะต้องติดด่านก่อนก็คือถ้ามันไม่ผ่านจริงๆอย่างเงี้ย เราค่อยไปเล่นด่านนะครับอย่างที่หมีบอกงี้นะ อันนี้ขาด4อันก็ควรจะกดให้พอดีนะครับแต่จริงๆมันจะล็อกให้พอดีอยู่แล้วไง อ่ะเห็นไหมคุณภาพ7แล้วตอนนี้ก็คือคุณภาพหมี7ทุกตัวแล้วเห็นไหม อ่ะต่อไปในการที่เราจะอัพคุณภาพตัวไหนต่อใช่ไหมครับเอาต้องเราควรจะเน้นตัวแท้งกับตัวแบกอ่ะตัวแท้งหมีก็เตียวหุยถูกไหม ต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือตัว damage ที่แรงสุดตอนนี้ก็คือจูล่งนะครับหมีก็จะเอาจูล่งก่อน เพราะว่าถ้าเกิด ตัวแบกก็คือตัวละครที่แบบกด skill ทีเดียวฝั่งนั้นตายเลยอะ ทำให้มีโอกาสชนะทัพง่ายนะอาหมีใช้คำนี้ดีกว่า พยายามกวาดล้างให้พอดีนะครับอย่าไปเกินนะเพราะว่าบางทีเราอาจจะเหลือของแล้วก็ไปกดกวาดล้างรายวันในดันประจำวัน3ครั้งเนี่ยมันก็จะเสียดายของนะครับ อันนี้เทคนิคของหมีนะอ้าว level up แล้ว8ตอนนี้นะวันนี้เช้านี้ดีไว้กดกวนอูใบเดียวได้ เมื่อวานนี้หมีกดไป200กว่าโลก็ไม่ได้ตัวนะแม่งออกยากใช่ไหมคือบทมันจะได้มันก็ได้เว้ยอ่ะต่อไปอะไรต่อครับต่อไปก็คือเราควรอัพตัวแทงต่อเพราะว่าตัวแทงมันคือตัวแบกตัวหนึ่งถูกไหม คือเกมนี้ถ้าเกิดแทงไม่ตายโอกาสอ่ะเห็นไหมแค่นี้จบแล้วเห็นไหม แต่จริงๆอันนี้หมีพลาดอย่างหนึ่งคือรู้ป่ะครับจริงๆแล้วหมีต้องเหลือซาลาเปาอีกสักนิดนึงอาจจะเหลือทิ้งไว้สัก20-30เพราะว่าเราอัพคุณภาพมันเนี่ยพลังเราเพิ่มถูกไหมพอพลังเราเพิ่ม เราก็ไปทำอะไรครับเนี่ยพยายามไปตีบวกของให้ตรงเซตครบเซตอ่ะอัพเลเวลเห็นไหมอัพจุดหนึ่งก็บวก750เหมือนเศษตะกี้เนี่ยเพื่อนเพื่อนอย่าลืมอัพเศษด้วยนะมันบวกพลังเยอะมากเห็นป่ะบวก 8,000 อ่ะ นี่5ดาวแล้วตั้งกง เนี่ยวิธีกดเพื่อนๆเห็นลูกศรตรงขวาไหมครับมันจะเป็นลูก คล้ายๆเครื่องหมายทองๆอ่ะอันนั้นแปลว่ามีตัวละครที่เศษครบเพื่อนๆก็มากดอัพนะครับ ต่อไปก็คืออะไรใช้ซาลาเปาใช่ไหมครับเพื่อนๆก็เนี่ยเพื่อนๆก็พยายามเล่นไอ้พวกนี้ให้หมดเลยครับ พอเพื่อนๆพยายามไปไกลที่สุดเท่าที่เพื่อนๆทำได้พอเพื่อนๆไปไกลสุดใช่ไหมครับมันก็จะสามารถทำให้เราเอาของพวกนี้มาอัพทรัพยากรตัวละครหลักเราได้ถูกไหมครับ อย่างเช่นใช่ไหมครับของหมีตอนนี้เห็นไหมตอนนี้ เราต้องพยายามตีบวกเป็นเซตครับ อย่างตอนนี้เซตหมีมันจะ35 40กันหมดใช่ป่ะอันนี้ตัวแบก เนี่ยหมีก็จะ40ก่อนเสร็จแล้วหมีก็จะไปดูตัวไหน35ก็ตีให้บวก40ให้หมดครับเอาพยายามเฉลี่ยให้ ไล่ให้มันครบเซตพอๆกันนะครับ อย่าไม่แนะนำแบบตัวหนึ่งโดดไป50อีกตัวหนึ่ง35 35 30อย่างเงี้ยอย่าหาทำเพราะว่าการตีบวกครั้งหนึ่งอะ เลเวลยิ่งสูงกว่ามันใช้หินเยอะกว่านะตีบวกไม่ได้แล้วเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆพยายามไล่ให้หมดเลยครับเนี่ยพอไล่หมดเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอาทรัพยากรไปตีบวก นี่ไล่ที่ว่านี่คือทำให้หมดเลยครับเนี่ยกษัตริย์ระดมพล เดินทัพไป นี่ของฟรีฮะพยายามไปไกลที่สุดครับก็จะได้ทรัพยากรของฟรีนะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันพยายามให้ไปไกลที่สุดครับเพราะว่ายิ่งสมมุตินะโจจู45ใช่ป่ะ ถ้าเพื่อนๆไปเตียวก๊กเนี่ยโอกาสที่มันจะ drop ของทองมากกว่าครับ พยายามไปไกลที่สุดเท่าที่เราไหวแต่อย่าไปกดดันตัวเองถ้าเกิดมีสุลต่านในกิลแบกก็ดีครับจะเป็นไปได้ตัวเราควรจะผ่านนะเพราะว่าเราจะต้องผ่านก่อนมันถึงจะเข้าร่วมทีมได้นะครับเงื่อนไขนะ แล้วก็ต่อไปเห็นว่าบทกระบี่ไฟเนี่ยเขาให้เราไปไกลที่สุดเพราะว่ามันจะได้เศษมันจะได้หินกัน เนี่ยพยายามตีบวกเป็นเซตนะครับ อันนี้ก็ควรพยายามเล่นแบบนี้ไม่มีเวลาตอนนี้ทำอยู่7เกมโอ้โห มานั่งทำไกด์ตอนนี้เหนื่อยมากอันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้เอาไปอัพแผนตรงนี้นะนี่ สำคัญมาก เนี่ยครับค่ายกล คือเราต้องพยายามอัพไปไกลๆครับเพราะว่าอัพไกลๆเดี๋ยวมันจะปลดพลม้าพลอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยแล้วเราก็พยายามอัพแต่พลที่เราใช้เป็นหลักครับเอาแต่ละทีมมันไม่เหมือนกันเนาะกวนอูปลดพอดี4ดาวโอ้โหยังรอเลยกวนอูกูโอ้โหตัวอื่นนี่ ยังไงก็ได้ครับตอนนี้ของกวนอูจริงเพราะเดี๋ยวกวนอูออกตู้ต้องมานั่งรอวนอีกนานนะ แล้วหลังจากที่เราทำ quest รายวันทุกอย่างครบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้เลเวลตรงนี้เยอะครับเสร็จแล้วทำไงครับหลังจากที่เพื่อนๆตีไอ้พวกเนี้ยเนี่ย ผ่านหมดแล้วแล้วก็มาตีท้าดวลสนามประลองเนี่ยหลักๆเรามาทำอะไรใช่ไหมครับ เรามาหาใบตาตรงนี้ครับเพื่อมาอัพ ยศเรามันจะทำให้ ซาลาเปาเก็บความจุเพิ่มระบบพลังต่อสู้ด้วย แล้วก็ แต้ม skill ขั้นกลางเนี่ยเราควรจะเอามาอัพตัวขุนพลที่ว่าเอาไว้แบกด้วยครับ อันนี้ก็ควรพยายามให้ไปไกลที่สุดครับเพราะว่ามันจะได้ตายนี่ความสำเร็จ ตาความสำเร็จเอามาทำอะไรเห็นไหมเอามาแลกของม่วงได้ เพราะว่าเราจะไปใส่ แผ่นลบทองอีกนานนะตอนนี้เราต้องพยายามแลกครับค่ายกลทองค่ายกลม่วงใส่ครบ5ตัวก่อนพยายามใส่เป็นเซตนะครับ มีเคยทำไกด์อธิบายแล้วแต่ละตัวใส่อะไรเพื่อนๆลองไปดูได้นะครับ แต่แนะนำให้แลกแบบ800แบบ800มันเลือกได้ถ้าแบบ500มันจะสุ่มค่อนข้างจะตรงกับเรายากนะ แล้วก็สุดท้ายสุขามหานครพยายามเลือกนะครับอันนี้ ของหมีรู้สึกกิวหมีจะเป็นคุณเซฟิรอสนะ ต้องพยายามไปเชียร์แกด้วยนะครับ เฮ้ยได้แพ็คเลือกอีกโห ได้แพ็คเลือกทองว่ะ อ๋อมันแจก9วันนะเนาะลืมเลย ผลงานยุทธ เพื่อนๆอย่าลืมไปสงครามด้วยครับเห็นไหมมันจะได้กล่องผลงานยุทธเอาไปแลกของนะสำคัญมากนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเล่นทำ quest เนี่ยครบหมดแล้วแล้วก็ ทำท้าดวลเขาเรียกว่าอะไรวะท้า quest ไอ้ท้าดวลถูกแล้วแล้วก็แข่งขันนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมไปตีสงครามด้วยเนี่ยพยายามไปตีสงครามตีเมืองและยึดเมืองแล้วก็บริจาคของพันธมิตรเนี่ยแล้วก็มันจะได้ไอ้เนี่ยครับตา พอเพื่อนๆได้ตาเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปอัพพรมันก็บวกพลังต่อสู้เยอะแล้วก็อย่าลืมปลด status ตรงกลางนี่ด้วยครับสำคัญนะใช้หินเปิดนะครับเนี่ย หลังจากเพื่อนๆทำอะไรเสร็จหมดแล้วก็พลังต่อสู้เราเนี่ย ก็จะบวกประมาณอย่างต่ำก็น่าจะ 50,000 ถึงแสนแหละอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆผ่านด่านได้ไกลหรือเปล่า พอเพื่อนๆผ่านด่านไกลเพื่อนๆก็มาเล่นด่านเนื้อเรื่องต่อเลยครับถ้าทีนี้เพื่อนๆก็จะผ่านไปไกลเลยอาจจะผ่านสัก3-5 ด่านอันนี้คือเทคนิคของหมีนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมีเพชรอยู่ขอหน่อยละกัน นี่กวนอู4 ดาวแล้วโอ้โหอย่างนี้วันนี้วันดีใช่ไหมวันนี้ก็กดเลยละกันอุ้ย ไม่เอากวนอู กาเซียงมั้งเนี่ยใช่ กาเซียงหมียังไม่มีเหรอวะ โอ้โหเรียบร้อยครับแถวบ้านเรียกเจ๊งนะ <laughs> เอาจริงได้ลิปบ่องยังดีกว่านะเพราะว่าอะไรรู้ป่าวลิปบ่องมีขาดอีกตัว5 ดาวมันจะได้ของทองไง มาเบิดก่อนปิดไว้กูสู้ตาย ไว้ลายวัยรุ่น <laughs> เนี่ยแหละครับความเกลือของตู้นี้ ไม่เป็นไรครับเอาถือว่าเปิดขำๆแล้วกัน เผื่อเทคนิคนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่แบบจะใช้ซาลาเปาไงคือหมีต้องบอกว่าซาลาเปาอ่ะอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อและสามารถรีได้เนี่ยก็ควรจะทำให้หมดเลยครับเพราะว่าอย่างที่หมีบอกคือมันสามารถทำให้ตัวเราเนี่ย up level ไวกว่าคนอื่น หมีจะบอกว่าบางคนเติม V เยอะเขาซื้อซาลาเปาได้ต่อให้ซาลาเปามัน200ตำลึงเขาก็ซื้อนะ อย่างตอนนี้ top save หมีตอนนี้เขาไปเกือบจะ39แล้วเพราะว่าเขาอัดหนัก แต่อย่างที่หมีบอกไงว่ามันคุ้มครับเพราะว่าเขาก็ไปปลดระบบเร็ว เวลาสู้กันอย่างเงี้ยคนปลดระบบเร็วมันก็ได้เปรียบกว่า เผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe อยากให้หมีทำไกด์เรื่องเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะอันนี้คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้ง69แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี40 บาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับมันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับคือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมดและถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด6คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ6ใช่ไหมครับ 1,000 บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน 1,000 บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ6แทนคุณเอกเคแซนะครับซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด7เกมและอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับแล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลยเพราะฉะนั้นเกิดใครอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับงั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ